สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทางประกันสังคมได้ออกมาแจ้งให้ผู้ประกันตนทุกคนที่อยู่ในมาตรา 40 ทั่วประเทศ ได้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย เพราะว่าทางประกันสังคมจะมีการโอนเงินเข้าให้งวดแรกในวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคมนี้แล้วนะคะ แต่ทีนี้ก็เลยมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้รับเงินเท่าไหร่ แล้วเราจะได้รับเงินวันไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากที่ตอนนี้เนี่ยทางประกันสังคมได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมมาตรา 40 ทั่วประเทศ ได้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ อันนี้เน้นย้ำเลยว่าต้องทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้นนะคะ แล้วให้ทำการตรวจเช็คบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนด้วยว่ายังเป็นบัญชีที่เคลื่อนไหวอยู่ไหมถูกปิดไปแล้วหรือเปล่า รวมถึงให้ตรวจเช็คดูชื่อกับนามสกุลด้วยนะคะว่าตรงกันไหมถูกต้องไหมเพราะว่ามีบางคนอาจจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล ถ้าเกิดชื่อสกุลไม่ตรงกันทางประกันสังคมก็ไม่สามารถที่จะโอนเงินคืนให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นทางประกันสังคมก็เลยประชาสัมพันธ์ว่าให้ผู้ประกันตนม 40 ทั่วประเทศ เตรียมเช็คข้อมูลส่วนตัวของเราแล้วก็ต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้นนะคะบางคนผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์ ก็จะทำให้ทางประกันสังคมไม่สามารถโอนเงินเข้าให้เราได้นั่นเอง ทีนี้ก็เลยทำให้มีหลายๆคนถามเข้ามานะคะว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้รับเงินเท่าไหร่แล้วจะโอนวันไหน เนื่องจากว่าทางประกันสังคมกำหนดว่าจะมีการโอนเงินให้ในวันที่ 8 ถึง 11 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าใครได้รับเงินเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเราก็ดูได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าทางประกันสังคมได้มีการประกาศลดอัตราเงินสมทบทั้งหมด 2 ช่วงด้วยกัน นั่นก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 64 จนถึงกรกฎาคม 65 นะคะ ช่วงแรกจะลดตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 64 จนถึงมกราคม 65 ช่วงที่ 2 ก็คือลดตั้งแต่กุมภาพันธ์ 65 จนถึงกรกฎาคม 65 เป็นระยะเวลาทั้งหมดรวมแล้ว 12 เดือนนะคะ แผนที่ 1 ที่จ่ายอยู่ 70 บาท เราก็จะเหลือจ่ายแค่ 42 บาท ถ้าแผนที่ 2 100 บาท เราก็จ่ายอยู่ที่ 60 บาท และแผนที่ 3 300 บาท ตรงนี้ก็จะจ่ายอยู่ที่ 180 บาทนะคะ ใน 6 เดือนแรกเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหา จะมีปัญหาก็เฉพาะกับคนที่ส่งเป็นรายปี คือบางคนส่งรวดเดียว 6 เดือน รวดเดียว 12 เดือน ก็จะทำให้มีกลุ่มนี้ที่มีการจ่ายเงินสมทบเกินไว้ นั่นก็คือต้องจ่ายในราคาเต็มไว้นะคะ แต่จะมีปัญหาเยอะมากสำหรับช่วงที่ 2 เนื่องจากว่าทางประกันสังคมมีการอนุมัติลดอัตราเงินสมทบให้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 65 จนถึงกรกฎาคม 65 แต่เนื่องจากว่าราชกิจจาเพิ่งประกาศออกมาในช่วงต้นเดือนพฤษภาทางประกันสังคมเพิ่งมาลดอัตราเงินสมทบให้ก็คือในช่วงประมาณวันที่ 9 พฤษภาคม 65 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั่วประเทศทุกคนที่จ่ายช่วงเดือนกุมภามีนาเมษารวมถึงต้นพฤษภานะคะ
จึงจ่ายในราคาเต็ม 70 100 และ 300
ผู้ประกันตนมาตรา 40 หลายๆคนที่สอบถามเข้ามาว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเราจ่ายเกินไว้กี่เดือน ตรงนี้ก็คือ คูณส่วนต่างตามจำนวนเดือนเลย อย่างเช่นแผนที่ 1 70 บาท เราจะต้องจ่าย 42 บาท เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนต่างรายเดือนอยู่ที่ 28 บาท ใครที่จ่ายเกินไว้ 3 เดือนก็เอา 28 คูณ 3 หรือใครที่จ่ายเกินไว้ 6 เดือนก็เอา 28 คูณ 6 เข้าไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะรู้ว่าประกันสังคมจะโอนเงินให้เราเท่าไหร่ ถ้าคนที่อยู่แผนที่ 2 100 บาท ใครที่จ่ายเกินไว้ 3 เดือนก็เอา 40 คูณ 3 ก็เป็น 120 ส่วนแผนที่ 3 300 บาท ลดให้เหลือ 180 บาท เราก็ดูเลยว่าเราจ่ายเกินไว้กี่เดือน ถ้าเกิดเราจ่ายเกินไว้ 1 เดือน เราก็รับส่วนต่าง 120 บาท ถ้าเราจ่ายเกินไว้ 2 เดือนก็คือคูณ 2 ไป คูณ 3 ไปเท่านั้นเองนะคะ และสำหรับอีกกรณีหนึ่งที่มีผู้ประกันตนถามเข้ามาเยอะมากๆว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราได้รับวันไหน เพราะว่ามีทั้งหมดตั้ง 4 วันนะคะ ก็คือวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคม ถ้าใครอยากรู้ว่าเราจะได้รับเงินวันไหน สามารถโทรเช็คกับทางประกันสังคมได้ หรือว่าจะโทร 1506 ก็ได้ โทรประกันสังคมใกล้บ้านก็ได้ บอกหมายเลขบัตรประชาชนของเรา เขาก็จะเช็คให้ได้ว่าเราจะได้รับเงินวันไหน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่กังวลนะคะว่าวันไหนก็ได้ขอให้โอนมาเถอะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างวันที่ 8 9 10 11 นะคะ ก็เอาสมุดบัญชีไปอัพบุ๊กดูนะคะ เพราะว่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราจ่ายเกินไว้กี่เดือนนะคะ ก็มีเงินโอนเข้ามา ก็คือเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าเราได้รับการโอนแล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ผูกพร้อมเพย์ไม่ทันนะ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 หรือบัญชีมีปัญหาเราไปเช็คดูแล้ว อัพบุ๊กดูแล้วเงินไม่เข้านะคะ ตรงนี้ก็ให้เรากลับไปเช็คดูว่า บัญชีพร้อมเพย์เราที่ผูก บัญชีเราถูกปิดไหม ถูกอายัดหรือเปล่า ชื่อสกุลเราตรงไหม เพราะว่าเดี๋ยวทางประกันสังคมจะโอนให้กับกลุ่มที่ตกหล่นอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่ 2 ก็คือวันที่ 14 ถึง 16 กันยายนนั่นเอง หากใครยังมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ